สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ห้า ธันวานะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่อีกหนึ่งคัน ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กสีใหม่ลายใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีเทานะฮะ สีเทาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่หนึ่งคันนะฮะ ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กสีใหม่ลายใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็นสีเทานะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทาด้านนะฮะ ตัดด้วยสีเทาเงานะครับ แล้วก็ คอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ คันนี้ลูกค้าใส่ตะกร้าด้วยนะครับ ตอนนี้นายช่างของเราก็กำลังตรวจเช็ค แล้วก็ ใส่ตะกร้าก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาล่าสุดนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ หกหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ หกหมื่นห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปสีใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เนี่ยใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ เนี่ยเนื้อสีก็จะเป็นสีเทาด้านนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะออกสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็สีดำเงานะครับ คันนี้ก็ ตรวจเช็คแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอใส่น้ำมันนะฮะนายช่างก็กำลังตรวจเช็คอยู่นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า แบตเตอรี่ก็รับประกันนะฮะรับประกันให้ หก เดือนนะฮะหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะฮะส่วนเครื่องยนต์ก็รับประกันให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะใส่ตะกร้าไปนี่สวยนะฮะสำหรับ เวฟหนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กสีเทานะฮะ ก็มีให้เลือกอยู่สีสีนะฮะก็จะมีสีเทานะฮะสีดำน้ำตาลนะครับ สีขาวนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ สีขาวกับสีเขียวสองสีนี้จะเป็นสีเงานะฮะส่วนสีเทากับสีดำนะสองสีนี้ก็จะเป็นสีด้านนะครับ นี่ฮะสวยนะฮะสำหรับท่านใดที่หารถใช้งานที่บ้านเน้นแบบประหยัดน้ำมัน ก็แนะนำเวฟหนึ่งสองห้าเลยนะฮะ ประหยัดน้ำมันนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้านะตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะฮะเติม หนึ่งจุดสี่ นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ยูบอกก็ใหญ่นะฮะนี่ฮะ ใส่ของได้เยอะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ เนี่ยอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ เติม หนึ่งจุดสี่ ขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ แต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะฮะ ของเราขายอยู่ที่ หกหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ หกหมื่นห้าร้อย นี่ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น ระบบเรือนไมล์นะฮะ ก็จะเป็นไมล์แบบดิจิตอลนะเดี๋ยวเปิดปุ๊บก็ จะตีกลับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันระยะทางนะครับ แล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็สตาร์ทเครื่องติดแล้วนะฮะ
ไม่เกียรติตังน้อย
สีเทานี่สวยนะฮะ แล้วก็ขายดีมากนะครับ ส่วนมากก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ สนใจก็จะเป็นสีเทานะฮะที่ขายดีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่ร้านแล้วแต่ dealer นะฮะ บางร้านก็สีเขียวขายดีนะฮะ บางร้านก็สีขาวขายดีนะครับ แต่ว่าวันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ วันนี้ปล่อยก็จะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาใหม่เลยนะฮะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ราคา หกหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนนะครับ หกหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะ เงินสดก็ขาย เงินผ่อนก็ขายนะฮะ เงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะครับ หรือจะซื้อเงินสดก็ได้นะฮะ เงินสดก็ หกหมื่น ห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะ ไฟหน้าไฟท้ายนี่จะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหรี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดอยู่นะครับ ตัวนี้ข้างหน้าดิสนะฮะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะฮะ เนี่ยรถติดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันที่ ห้า นะฮะ ก็ปิดการขายได้แล้วนะฮะ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กสีเทาใหม่นะฮะ เนี่ยสีเทานี่สวยนะฮะ สีเทาด้านนะฮะ แล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็สีดำด้าน แล้วก็สีดำเงานะครับ นี่ ตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์นะฮะ เกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ หนึ่งถึงสี่นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะฮะ แล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เนี่ย เครื่องนี้เงียบนะฮะ นี่ฮะ ไฟหน้าสวยนะครับ ไฟหน้านี้จะเป็น แอล อี ดี นะฮะ ส่วนไฟเลี้ยว ไฟหรี่ก็จะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ นี่ฮะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ สำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ราคาเงินสด หกหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ จ่ายรับรถ หกหมื่นห้าร้อย ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนทำพรบให้นะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ